10:14
โอ้โห ข่าวดีจ้าสำหรับคนใช้ Apple Watch นะครับ ที่สามารถอัปเกรดเป็น WatchOS เวอร์ชัน9โอ้อยู่คนเดียวถอดแมสดีกว่านะ เสียงดีขึ้นนิดนึงนะ ถอดแมส ตอนนี้ ทำอะไรได้ไปตามกัน
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิริโชคนะครับ นี่มือของผม นี่คือนายหมอ ไม่ใช่ นี่คือ Apple Watch นี่คือซีรีส์ 6 เองนะ ปัจจุบันออกซีรีส์ 8 แล้วก็ 8 Ultra แต่ผมยังใช้ซีรีส์ 6 อยู่ แต่ว่าอัปเดตวันนี้แล้วครับ 13 กันยายน 2565 ครับผม WatchOS 9 ออกมาแล้ว เช้ามาอัปเดต iOS ก่อนแล้ว WatchOS ก็แล้ว ข่าวดีคือตั้งแต่ โอ้โห WatchOS ก่อนหน้านี้ใช้ Siri ภาษาไทย เรียกแล้วปัดไปเป็นตึกตึกตึกปุ่มปุ่มปุ่มไม่อ่านอะไรเลย ตอนนี้ลองดูครับ ตอนนี้อัปเดต WatchOS 9 มาแล้ว ลองเรียก Siri โดยการกดปุ่ม Digital Crown คิดถึงจัง
ลืม
อ้าวอ๋อมีอืมมา อ๋อผมไปต่อ ผมต้องบอกว่า ผมต่อตรงนี้นะ มีโอ้มีคนโทรเข้าบริการหมอคอมขออนุญาตรอแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะทำสื่อนิดนึงเนี่ยลองใหม่5บวก5
เท่ากับ10
เท่ากับ10เนี่ยอ่านแล้วเนี่ยตอนนี้บน
10เท่ากับ
เนี่ย
10เท่ากับ5บวก5
เราสามารถปัดบนหน้าจออ่านได้แล้วนะครับสำหรับคนใช้ Apple Watch ตอนนี้ Siri
เท่ากับ10
เนี่ยสามารถอ่านได้แล้ว แล้วก็ถาม อากาศวันพรุ่งนี้ เป็นไง
คาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง วันพุธอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32 เดซีและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่
โอ้โห
25
ข่าวร้ายเมื่อวาน 12 กันยานะครับเพื่อนๆ อันนี้เสียงเวลาคนโทรเข้าบริการหมอคอม รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ใครที่ติดปัญหาโทรเข้า 1414 กด 9 กด 1 จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะ แต่ตอนนี้ข่าวมันด่วนก็เลยรีบมาทำ WatchOS 9 ใช้ Siri ตอนนี้สั่งภาษาไทยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ได้ไหม อ้าวเนี่ยคือยังมีอาการคือ Siri ยังไม่ส่งเสียงออกทางลำโพง เราจำเป็นจะต้องแตะหน้าจอแล้วก็
ได้สิ ฉันต้องทำได้อะแฮมโอเค เอาละนะอะแฮมเดี๋ยวนะ ขอฉันไป โอ้ย การร้องเพลงยากเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอก
คือบางอันอาจจะต้องปัดเหมือนเดิม คือเขายังไม่รองรับแบบพูดออกมาเหมือนใช้บน iPhone เลย บางอันเขาจะใช้ voice over มาอ่านบนหน้าจอให้เรา และบางอันเราก็อาจจะต้องปัดอย่างเช่น อันเนี้ยถ้าจะได้เลยก็อย่างเช่น อากาศวันมะรืนนี้ ได้ไหม
คาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองวันพฤหัสบดีอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่
ตกทุกวันเลยอ่ะ
32 เดซีและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25
ใครที่อยากจะใช้กลับมาใช้
10 นาฬิกา
Siri บน Apple Watch ได้ในรูปแบบของภาษาไทยนะ ยังไม่ส่งเสียงออกมาด้วย Siri ภาษาไทยโดยตรง แต่เขาก็จะเอา voice over ไปอ่านบนหน้าจอเป็นเสียงกัญญาเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานกลับมาได้แล้ว ดีใจสุดๆเย้ ไปรับสายบริการหมอคอมก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ขอโทรหลายรอบแล้ว ขอโทษนะครับแหมปิดสายไป 5 นาที เดี๋ยวกลับไปรับสายโทรมาใหม่นะ เดี๋ยวหยุดบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ ข่าวดีมาเร็วกับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องทางไหนๆ อย่าลืมมาเป็นสมาชิกหรือติดตามช่องทางต่างๆ ด้วยนะครับ เข้าสู่ปีที่ 12 ไปกับบริการหมอคอม เราจะอยู่ด้วยกันแบ่งปันความรู้มีอะไรใหม่ๆ จะมาทันทีครับผม อ่ะ ตอนนี้ถ่ายตรงไหม ถ้าถ่ายไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะ ไปก่อนแล้วดีกว่าครับ สวัสดีครับผม